สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้เรามีสาระน่ารู้หรือเรื่องราวแปลกๆทั่วโลกมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับฟัง อาจจะมีบางเรื่องที่เพื่อนๆพี่ๆเคยเห็นมาแล้วบ้างก็ได้ จะมีเรื่องไหนกันบ้างมารับชมกันได้เลยครับ ประเทศที่กินปลามากที่สุดแน่นอนฮะซึ่งทุกๆคนก็อาจจะรู้ดีกันอยู่แล้วนะฮะนั่นก็คือประเทศญี่ปุ่น เพราะว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่ล้อมรอบไปด้วยทะเล จึงทำให้คนในประเทศส่วนใหญ่ชอบกินปลา เพราะว่าหาได้ง่าย และอุดมไปด้วยโปรตีน และที่สุดของชาวญี่ปุ่นที่เราได้ค้นหาจากการโหวตของคนญี่ปุ่นนั้น ที่หนึ่งเลยก็คือปลาแซลมอนครับ แต่ถ้าจะให้อร่อยยิ่งขึ้นนะฮะ คนญี่ปุ่นเขาบอกว่าต้องกินพร้อมกับโอชาสึเกะ ซึ่งก็คือข้าวราดน้ำชาเขียวร้อนๆนั่นเองนะฮะ แต่ถ้าเป็นคนไทยเราก็จะกินแบบซาชิมินะฮะ ดิบๆเลยกับแซลมอนแล้วก็โชยุนะฮะ แอดก็ชอบกินเหมือนกันนะ มาต่อกันที่เรื่องที่2นะครับ ใครเป็นคนซื้อภาพวาดโมนาลิซาแน่นอนฮะซึ่งก็คือพระเจ้าฟรานซิสที่1กษัตริย์แห่งฝรั่งเศส ผู้ให้การอุปถัมภ์ดาวินชีในบั้นปลายชีวิต ซึ่งพระองค์เนี่ยโปรดให้นำภาพไปประดับที่ห้องสงฆ์ในพระราชวังฟองแตนโบลซึ่งนั่นก็คือห้องน้ำนั่นแหละฮะแต่ต่อมานะฮะเมื่อจักรพรรดินโปเลียนขึ้นครองราชย์ภาพโมนาลิซาเนี่ยก็ถูกย้ายมาพำนักในห้องบรรทม และมีชื่อเรียกอย่างสนิทสนมว่ามาดามลิซ่านั่นเองนะฮะ มาต่อกันที่เรื่องที่ 3 เลยนะครับ เทือกเขาแอนดิส เทือกเขาแอนดิส เป็นเทือกเขาที่วางตัวขนานกับด้านตะวันตกของทวีปอเมริกาใต้ เป็นเทือกเขาที่ยาวที่สุดในโลก พาดผ่าน 7 ประเทศ ตั้งแต่เวเนซุเอลา โคลอมเบีย เอกวาดอร์ เปรู โบลิเวีย ชิลี และอาร์เจนตินา ซึ่งเทือกเขาเนี่ยเกิดจากแนวรอยปะทะกันของแผ่นเปลือกโลกทั้งสองแผ่น ปะทะกันเป็นเวลานานหลายล้านปี โดยแผ่นเปลือกโลกอเมริกาใต้กดทับแผ่นเปลือกโลกนัสกา โดยแนวเทือกเขาแอนดิสจะมีความสูงขึ้นเรื่อยๆทุกปีนะฮะ อาจจะเป็นเรื่องที่แปลก มาต่อที่เรื่องที่ 4 เลยนะครับ แร้งคอนดอร์แอนดิส แร้งคอนดอร์แอนดิสเนี่ยจัดเป็นแร้งที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก จึงจัดเป็นนกล่าเหยื่อที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกด้วย และนับเป็นหนึ่งในนกที่บินได้ที่มีช่วงปีกกว้างที่สุดในโลก เพราะมีช่วงกลางปีกได้กว้างถึง 3 เมตรกันเลยทีเดียว ขณะที่มีลำตัวยาว 1.2 เมตร และมีน้ำหนักตัวประมาณ 14 กิโลกรัมเมื่อโตเต็มที่ และถือเป็นนกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดที่พบได้ในทวีปอเมริกาใต้ด้วย มาต่อกันที่เรื่องสุดท้ายของเราเลยนะครับ เทศกาลดื่มเบียร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก Oktoberfest เป็นเทศกาลประจำปีที่ถูกจัดขึ้นเป็นเวลา 16-18 วันในนครมิวนิกประเทศเยอรมนี ซึ่งแน่นอนนะฮะ ถ้าพูดถึงเรื่องเบียร์นะฮะ อันดับหนึ่งเลยก็คือประเทศเยอรมันนะฮะ เทศกาลนี้นะฮะถูกจัดขึ้นในช่วงปลายเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคมนะครับ ถือเป็นหนึ่งในเทศกาลที่มีชื่อเสียงที่สุดในเยอรมัน และเป็นเทศกาลเบียร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะฮะ โดยมีผู้เข้าร่วมงานราวๆ 6 ล้านคนต่อปีเลยนะครับ แอดก็อยากจะเป็นหนึ่งในนั้นนะฮะ ถ้ามีเงินมากๆ แอดก็อยากจะเข้าไปร่วมงานสักครั้งหนึ่งในชีวิตเหมือนกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวที่เรานำเสนอให้ได้ดู หากมีเรื่องไหนที่เพื่อนๆพี่ๆดูแล้ว ข้อมูลผิดบิดเบือนจากความเป็นจริง คอมเมนต์มาบอกเราได้เลยนะครับ ทางเราจะนำไปปรับปรุงให้ดีขึ้นครับผม หากดูแล้วสนุกอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา REALWORLD